ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หึงไลป์ซิกยอมแล้วลดค่าตัวเซสโก้เหลือ เจ็ดสิบ ล้านยูโร อาร์ บี ไลป์ซิกตัดสินใจลดราคาค่าตัวของเบนจามินเซสโก้หนึ่งในเป้าหมายศูนย์หน้าของอาร์เซนอลลงแล้วตามรายงานสื่อ อาร์เซนอลกำลังพิจารณาข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับเซสโก้และวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนโดยพวกเขาพยายามเสริมทัพกองหน้าคนใหม่เข้ามาเพื่อเดินหน้าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเดอะกันเนอร์ได้เจรจากับสปอร์ติ้งเกี่ยวกับการย้ายทีมของดาวยิงทีมชาติสวีเดนและพบว่าข้อเสนอเบื้องต้นของพวกเขามูลค่า ห้าสิบห้า ล้านยูโรรวม add-on เพิ่มเติมอีก สิบ ล้านยูโรถูกปฏิเสธ ขณะเดียวกันสโมสรยังคงให้ความสนใจเซสโก้ด้วยในเวลาเดียวกันแต่เชื่อกันว่าหัวหอกทีมชาติสโลวีเนียรายนี้คือตัวเลือกแรกของมิเกลอาร์เตต้าจากเป้าหมายทั้งสองคนของพวกเขา เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามีรายงานว่าไลป์ซิกได้เรียกค่าตัวดาวยิงอนาคตไกลรายนี้อยู่ที่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่อาร์เซนอลมองว่าสูงเกินไป หลังจากที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเป็นเวลาหลายสัปดาห์รายงานล่าสุดของบิลระบุว่าไลป์ซิกได้ลดเพดานจากข้อเรียกร้องดังกล่าวแล้วโดยรายงานว่าราคาใหม่ที่พวกเขาตั้งไว้คือ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ระหว่างนี้ความสนใจของอาร์เซนอลในดีลของโยเคเรสยังคงมีความซับซ้อนเกิดขึ้นเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างสโมสรและผู้เล่น ปูดปืนลิสชื่อแจ็คสันหนึ่งในเป้าหมายหัวหอกรายงานระบุว่าอาร์เซนอลได้เพิ่มชื่อของนิโคลัสแจ็คสันจากเชลซีไว้เป็นอีกหนึ่งในรายชื่อกองหน้าเป้าหมายเสริมทัพสำหรับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ มิเกลอาร์เตต้าให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่เป็นหนึ่งในลำดับความสำคัญสูงสุดของเขาสำหรับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์โดยที่เดอะกันเนอร์ได้เริ่มเจรจากับทั้งวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนและเบนจามินเซสโกของอาร์เบไลป์ซิกแล้ว แต่จากรายงานล่าสุดของดันแคนแคสเซิลผู้สื่อข่าวซื้อขายซึ่งให้สัมภาษณ์ในรายการ The Transfer Podcast ระบุว่าอาร์เซนอลได้ list ชื่อของแจ็คสันไว้เป็นหนึ่งในรายชื่อผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์ ขณะที่ทางด้านเชลซีก็พร้อมที่จะขายกองหน้ารายนี้หลังจากที่พวกเขาได้เซ็นสัญญากับเลียมดีแลบด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์จากอิปสวิชทาวน์ไปแล้วในเดือนนี้ แจ็คสันทำประตูไปแล้ว สามสิบ ประตูจากการลงสนาม แปดสิบ นัดให้กับเชลซีหลังจากย้ายจากเบียร์เรอัลมาด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพั ยี่สิบสาม แต่หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ถูกวิจารณ์อย่างมากถึงความไม่สม่ำเสมอ รวมไปถึงพฤติกรรมในสนามที่มักจะโดนใบเหลืองใบแดงโดยไม่จำเป็นในระหว่างค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าอาร์เซนอลยังคงยืนหยัดที่จะหาดีลที่คุ้มค่าที่สุด และยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใดเข้ามาเสริมทัพ พวกเขาสนใจอาร์เซนอลถูกเชื่อมโยงอีกครั้งกับปีกทีมชาติอังกฤษค่าตัวแพง รายงานข่าวระบุว่าอาร์เซนอลยังคงให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแอนโทนีกอร์ดอนปีกของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่การบรรลุข้อตกลงกับปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้คงจะเป็นเรื่องยากมากมิเกล อาร์เตต้ามีความต้องการเสริมทัพในหลายตำแหน่งแนวรุกรวมถึงตำแหน่งกองหน้าด้วย ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายในฝันของเขาคืออเล็กซานเดอร์ อีซักหัวหอกนิวคาสเซิลแต่ราคาของกองหน้าชาวสวีเดนที่มีรายงานว่าประเมินไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นั้นสูงเกินกว่าที่อาร์เซนอลจะจ่ายไหว นิวคาสเซิลไม่ต้องการปล่อยผู้เล่นคนสำคัญออกไปหลังจากผ่านฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้พวกเขาได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ โดยนักข่าวของ บี บี ซี Sport อย่างซามี่ม็อกเบลเชื่อว่านิวคาสเซิลจะยืนกรานไม่ปล่อยกอร์ดอนเช่นกัน ผมคิดว่าแอนโทนีกอร์ดอนเป็นอีกหนึ่งคนที่พวกเขาสนใจมกเบลกล่าวกับแลดเฟิร์ม ผมได้รับข้อมูลนี้จากแหล่งข่าวที่ดีมาก และยังมีแหล่งข่าวดีอื่นๆยืนยันข้อมูลนี้ด้วย แต่เขาเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับนิวคาสเซิลในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นมันจึงยากมาก และถ้านิวคาสเซิลจะขายหนึ่งในผู้เล่นดาวเด่นของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ โครงการทั้งหมดแทบจะล้มเหลว พวกเขาได้เล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วและคว้าแชมป์ที่ต้องการมาได้ ดังนั้นการขายหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดออกไป มันไม่สมเหตุสมผลเลย จริงๆ แล้วแทนที่จะขายผู้เล่นสำคัญนิวคาสเซิลคาดว่าจะลงทุนเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ อีซักอาจได้รับสัญญาที่มีมูลค่าสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสร และพวกเขาก็ต้องการเก็บกอร์ดอนไว้หลังจากฤดูกาลที่โดดเด่นภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ ฮาว รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าต้องใช้เงินถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ถึงจะโน้มน้าวให้นิวคาสเซิลขายกอร์ดอนได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตระหนักถึงความยากลำบากที่เกิดขึ้นอาร์เซนอลจึงได้จัดทำรายชื่อเป้าหมายแนวรุกไว้อย่างยาว นักเตะอย่างนิโก้วิลเลียมของแอตเลติกคลับเคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลัก แต่ปัจจุบันนักเตะทีมชาติสเปนรายนี้ต้องการย้ายไปบาร์เซโลนาเท่านั้น ขณะที่โรดริโก้กองหน้าของเรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน ความต้องการกองหน้าตัวหลักของอาร์เซนอลยังไม่เร่งด่วนมากนัก โดยกาเบรียลมาเตลลี่ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง แม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะให้ความสนใจนักเตะบราซิลรายนี้ หลังจากที่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัววิลเลียมส์ สื่อกระทิงตีค้างข่าวปัดข้อเสนอแรกปืนขอซื้อมอสเกลล่า รายงานจากสเปนระบุว่าบาเลนเซียได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกของอาร์เซนอลที่ยื่นซื้อคริสเตียนมอสเกลล่ากองหลังดาวรุ่งของพวกเขา เมื่อวานนี้พฤหัสบดีมีข่าวว่าอาร์เซนอลต้องการคว้ามอสเกลล่ามาร่วมทีมให้ได้และบรรลุข้อตกลงในเรื่องสัญญาส่วนตัวกับนักเตะไปแล้วข่าวในแดนกระทิงก็รายงานในแบบเดียวกันว่ามอสเกลล่าเปลี่ยนใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่บาเลนเซียและอยากจะย้ายไปอยู่กับปืนใหญ่แทนมาตอนนี้เรดิโอมาก้ารายงานเพิ่มว่าไอ้ค้างคาวได้รับข้อเสนอจากอาร์เซนอลแล้วซึ่งน้อยกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรและก็ปฏิเสธไปเรียบร้อยเอลเดสมาคิวก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าข้อเสนอของอาร์เซนอลอยู่ที่ สิบเก้า ล้านยูโรและถูกปฏิเสธโดยทันควันจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลจะกลับไปยื่นข้อเสนออีกรอบในตอนไหนนอกเหนือจากนี้บาเลนเซียยังไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการให้ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีพิจารณาโดยที่สัญญาของนักเตะจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าการพูดคุยระหว่างบาเลนเซียและเอเย่นของนักเตะเกิดขึ้นแล้วแต่มอสเกลล่าใช้เวลากับทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในช่วงที่ผ่านมา เผยเหตุปืนเลือกคว้านอร์การ์ดร่วมทัพ บี บี ซี สื่อดังแดนผู้ดีเผยถึงสาเหตุที่อาร์เซนอลตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญากับคริสเตียนนอร์การ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมขณะที่กองกลางรายนี้กำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทัพปืนใหญ่ภายหลังโทมัสปาเตเตรียมจะออกจากทีมเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในสิ้นเดือนนี้อาร์เซนอลจึงรีบหาคนมาแทนที่กองกลางที่ประสบการณ์มากที่สุดของทีม มิเกล อาร์เตต้าหวังที่จะโน้มน้าวใจนักเตะทีมชาติกาน่ารายนี้ให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกับการที่จอร์จินโญอำลาทีมย้ายไปฟลาเมงโกแต่แข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้กระตือรือร้นที่จะมองหาความท้าทายใหม่ อาร์เซนอลตอบสนองอย่างรวดเร็วและใกล้จะคว้าตัวนอร์การ์ดได้ในราคาเบื้องต้นประมาณ สิบ ล้านปอนด์โดยอาจมีโบนัสเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับผลงานอีก ห้า ล้านปอนด์แม้ว่าลูเซียนอากูเม่กองกลางของเซบีย่าจะตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาโดยตลอดแต่ตามรายงานของ บี บี ซี Sport ระบุว่าอาร์เตต้ากลับผลักดันให้เซ็นสัญญากับนอร์การ์ดมาร่วมทีมผู้จัดการทีมอาร์เซนอลต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่พร้อมเข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่เกิดจากการอำลาทีมของจอร์จินโญและปาเตมากกว่าที่จะเสี่ยงกับศักยภาพของดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีในขณะที่ประสบการณ์และความเป็นผู้นำคือสิ่งที่อาร์เซนอลสามารถคาดหวังจากกัปตันทีมเบรนท์ฟอร์ดรายนี้ได้ ช็อปคนละเรื่องกับซิตี้ลิเวอร์พูลอักบอลฮอสุดงงอาร์เซนอลคิดสอยนอร์การ์ดแทนปาเตกาเบรียลอักบอลฮออดีตกองหน้าแอสตันวิลล่ากล่าวว่าไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ที่อาร์เซนอลมีข่าวว่ากำลังจะเอาคริสเตียนนอร์การ์ดกองกลางเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมเพื่อเป็นตัวแทนของโทมัสปาเตปาเตถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้น่าประทับใจกับอาร์เซนอลในช่วงที่ผ่านมาแต่เขาจะหมดสัญญากับทีมในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วซึ่งมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีการต่อสัญญากันซึ่งการที่อาร์เซนอลมีข่าวกับนอร์การ์ดก็ทำให้หลายคนมองว่านี่คือดีลที่จะเอามาแทนกองกลางวัย สามสิบสอง ปีนั่นเองเขาเป็นนักเตะในระดับแค่โอเคเท่านั้นผมเข้าใจแหละว่าเขาเป็นนักเตะที่ราคาไม่แพงนักรวมถึงมีฝีเท้าที่พอใช้ได้แต่นี่คุณกำลังจะเสียนักเตะระดับโทมัสปาเตไปเลยนะมันดูเป็นดีลที่แปลกนิดหน่อยสำหรับผมแล้วอาร์เซนอลทำตัวเหมือนไม่ได้ไปช้อปปิ้งในร้านระดับท็อปแบบที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเขาทำกัน สองทีมนั้นเหมือนไปช้อปปิ้งที่เวสโรสส่วนอาร์เซนอลเหมือนไปช้อปปิ้งที่อัสดา อักบอลฮอระบุ ปืนเตรียมฟัดไก่นอกสนามแย่งตัวเอเซ่รายงานข่าวระบุว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะลงสังเวียนพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์อาดิร่วมกรุงลอนดอนเพื่อคว้าตัวเอเบรซี่เอเซ่ตัวรุกของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมรายงานเมื่อสัปดาห์นี้ระบุว่าสเปอร์สนใจที่จะจ่ายเงิน หกสิบแปด ล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญาของนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ในขณะที่พวกเขาต้องการเพิ่มทางเลือกในแนวรุกตามรายงานของเดอะซันระบุว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อแย่งลายเซ็นของแข้งวัย ยี่สิบหก ปีและได้มีการเจรจากับตัวแทนของสตาร์พาเลซแล้วเดอะกันเนอร์ยังคงให้ความสำคัญกับกองหน้าตัวกลางในตลาดซัมเมอร์และเป็นที่เข้าใจกันว่าพวกเขาจะพยายามหาข้อสรุปให้ได้ระหว่างเบนจามินเซตโกจากอาร์เบไลป์ซิกซึ่งถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาหรือวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งอาร์เซนอลนับได้ว่าเป็นอีกทีมที่เคลื่อนไหวในตลาดนักเตะอย่างมากและใกล้จะได้ผู้เล่นคนใหม่เพิ่มอีกสามรายโดยคาดว่าเกป้าอาริซาบาลากามาตินซูบิเมนดี้และคริสเตียนนอร์การ์ดจะได้ออกสตาร์ทโปรแกรมปรีซีซั่นกับทีมตั้งแต่วันรายงานตัว ศึกนอกสนามหั่นยับอาร์เซนอลขึ้นเต็งเบียดสเปอร์คว้าเอเซ่เสริมรุกตลาดนักเตะเดือดเอเบรซี่เอเซ่กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่ออาร์เซนอลถูกหั่นราคาอุตลุดขึ้นเต็งเบียดสเปอร์ที่เคยเป็นตัวเต็งเซ็นสตาร์คริสตัลพาเลซด้านบาเยิร์นและแมนซิตี้รั้งท้ายกลุ่มลุ้นคว้าตัวเพลย์เมเกอร์ทีมชาติอังกฤษตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องและหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเวลานี้คือเอเบรซี่เอเซ่เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของคริสตัลพาเลซที่ล่าสุดมีรายงานว่าอาร์เซนอลกลายเป็นทีมเต็งร่วมล่าตัวอย่างจริงจังหลังอัตราต่อรองถูกหั่นลงอย่างรุนแรงก่อนหน้านี้ท็อตแนมฮอสเปอร์คือทีมที่ขึ้นแท่นเต็งหนึ่งพร้อมข่าวว่าพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบแปด ล้านปอนด์ทันทีแต่ล่าสุดสถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่ออาร์เซนอลพุ่งแรง จากอัตราพู ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ในสัปดาห์ก่อนจนเหลือเพียง เจ็ดต่อสี่ และต่ำสุดถึงระดับเท่าทุนและยกให้ลุ้นแย่งตัวกับคู่อริตลอดกาลอย่างไก่เดือทองแบบคู่คี่ด้านสตีฟแพริสประธานสโมสรคริสตัลพาเลซยอมรับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาโชคดีที่เอเซ่ไม่ได้รับความสนใจมากอย่างที่คาดจึงได้เก็บไว้ใช้งานต่อแต่ฤดูกาลนี้เขาอาจไม่โชคดีแบบเดิมเพราะฟอร์มอันยอดเยี่ยมของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีทำให้ความสนใจพุ่งสูงขึ้นมากคาดว่าโอกาสที่เอเซ่จะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้มีสูงมากโดยเฉพาะหากมีทีมใดพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวนและด้วยระบบการเล่นที่หลากหลายของเอเซ่ทั้งในบทบาทเบอร์สิบหรือริมเส้นซ้ายทำให้เขาเหมาะกับหลายทีมในแนวทางการเล่นที่ต้องการความสร้างสรรค์ อัตราพูย้ายทีมล่าสุดของเอเบรซี่เอเซ่สเปอร์ สิบสามต่อแปด อาร์เซนอล เจ็ดต่อสี่ อยู่ต่อที่คริสตัลพาเลซ ห้าต่อหนึ่ง นิวคาสเซิล สิบหกต่อหนึ่ง แมนซิตี้ สิบหกต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิก ยี่สิบต่อหนึ่ง อเล็กซานเดอร์ อีซักกับอาร์เซนอลเป็นไปได้แค่ไหน ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าหนึ่งผู้เล่นในตำแหน่งที่อาร์เซนอลกำลังต้องการระดับ most wanted มากที่สุดคือกองหน้าตัวเป้า แถมควรจะเป็นหัวหอกประเภทตีนมหาปลัยที่ถล่มตะข่ายได้ฤดูกาลละ สิบห้า ประตูเป็นอย่างต่ำ สอง ณ จุดนี้มีผู้เล่นหมายเลขเก้าที่ตกเป็นข่าวกับทีมปืนโตแบบคมชัดมากอยู่ สอง คน หนึ่งคือเบนจามินเซตโก้ของไลป์ซิก หนึ่งคือวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้ง ไม่ว่าจะเอาใครอาร์เซนอลน่าจะโดนกระซวกจนวอดวายไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์สาม เบนจามินเซตโก้อายุแค่ ยี่สิบสอง ฤดูกาลที่แล้วลงเล่นให้ทีมกระทิงแดงแห่งเยอรมันไปทั้งหมด สี่สิบห้า นัดยิง ยี่สิบเอ็ด ประตู ขณะที่วิกเตอร์โยเคเรสอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ซีซั่นที่ผ่านมาลงเล่นให้สปอร์ติ้งลิสบอนไปทั้งหมด ห้าสิบสอง นัด ถล่มตาข่าย ห้าสิบสี่ ประตู คำถามคือถ้ามาค้าแข้งในสมรภูมิลูกหนังอย่างพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ยังจะยิงกระจายได้แบบนี้หรือเปล่า พูดง่ายๆว่ามันก็มีอัตราความเสี่ยงพอสมควรสี่ ทีนี้มาว่ากันถึงอเล็กซานเดอร์ อีซักที่หลายทีมแอบมองด้วยสายตาของทศกัณฐ์นี่คือของรักของหวงที่นิวคาสเซิลตั้งราคาเอาไว้อย่างรุนแรงแบบแตะต้องไม่ได้ Untouchable รายงานข่าวกล่าวว่าสาริกาดงต้องการค่าตัวที่แสนมหาศาลในระดับเดียวกับตอนที่เนย์มาร์ถูกกระชากตัวออกจากบาร์เซโลนาเลยทีเดียว ห้า ว่าแล้วอยากบอกอาร์เซนอลที่กำลังต้องการศูนย์หน้าจอมทำลายตะข่ายมาร่วมกองพันปืนใหญ่ถ้าอยากสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง พวกเขาควรต้องมีดาวยิงตีนพระกาฬเหมือนที่ครั้งหนึ่ง ตัวเองเคยมีเธียรี่อองรี อเล็กซานเดอร์ อีซัก แม้จะค่าตัวแพงแบบบ้าคลั่ง แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นเด่นชัดแล้วว่าสามารถยิงกระจายในพรีเมียร์ลีก เช่นเดียวกับนักเตะที่แฟนบอลเรียกว่าไอ้สัก ถ้าย้ายไปอยู่กับทีมอย่างอาร์เซนอล เขามีโอกาสที่จะพุ่งเข้าชนและวิ่งเข้าใส่ความสำเร็จระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่านิวคาสเซิล ถ้าอาร์เซนอลไม่กล้าวอดวายแล้วพวกพี่ๆเขามาเอาตัวไปนี่จบเลยนะ จบกันทั้งลีก ฮ่าฮ่าฮ่า ล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าวโคกอีแหลวเทียหนึ่ง ว่าทั้งไอ้ปืนใหญ่กับอเล็กซานเดอร์อีซักตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว ตกลงกันว่ากองหน้าของนิวคาสเซิลผู้นี้จะไม่ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอล ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ ว่าแล้วกู เอ้ย ผมขอเพ่นก่อนนะครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ